หลังจากดู Arcane จบแล้ว Viktor แม่งติดอันดับ top tier เลยดูดิ อยู่ tier หนึ่ง Arcane ก็มีส่วนแหละบางคนดูแล้วอยากเล่นตาม แต่ที่ Viktor ติด top tier ก็เพราะว่าไอเทมใหม่กับ keystone ใหม่แม่ง โอ พี
To do everything you said you would. Frames of the past and the memory of you just come running back. Pictures of sunny days with your smile in the back. How could they say I was broken? How could they say you made me come undone? Now I know that it's okay. Unlike my friends, you are nothing like them. How could they say I was broken? How could they say you made me come undone? Now I know
เฮ้ยเฮ้ยกำลังไปช่วยกำลังไปช่วย มี ulti ไม่ใช่เหรอ ulti ช่วยมาหน่อย สวย วิ่งมาวิ่งมา เฮ้ย เอาเอาเอานี่นี่อ๋อตายปะเฮ้ยอาจจะไม่ตาย โอ้ยเฮลสวยเพื่อน มันมี ulti อะดิทอนมันได้ปะทอนมันได้ปะทอนได้ปะโอ้โหโอ้ยข้ามมันข้ามมัน สวย เออ เอาลิฟต์ด้วย โอเค คุ้มคุ้มจัดเลย คุ้มมาก คือทีมมันแบบ ulti จับตายมากอะเกียร์หน้ากับวายอะ <laughs> ต้องออกซอนย่าเกมนะในล่างโดนแล้วเอ่มกำลังไปกำลังไปกำลังไปสโลว์หน่อย เอ้ย หมดวะ เฮ้ย top solo queue ปล่อยลิฟต์ด้วย รวยเลยจังหวะนี้มันตายหมด เอิมเอิมเดี๋ยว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 วายนี่มันอะไรเนี่ยฮัลโหลมี ulti เหรอ เอาไม่บอก มาดิ มันจะ ulti แล้วช่วยด้วยทอนหน่อย สวยโห super save เอากลางได้นะพุ่งมันเลยเฟียถอยถอยเยอะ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 เอิมขายดิขายดิ เอ้ยสตันมัน โอ้โห สวย Cosmic Dive สองพันห้า ว่ะ ไอ้เวทป่ามันดีกว่า นี่ไง หวัดดีหวัดดีเฮ้ย ulti เลยเหรอ เชน ulti หน่อย ไม่ต้องหรอกมั้งไหวไหว ulti ดิมาดิมาดิไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอก ไอเทมคราวมันดีนะเอาไว้กันตัวลวง เฮ้ย ulti ลงล่างเหรอโอลิแบร์ teleport มาไงเนี่ยเอ้ยระวังเกียร์หน้า โอ้ combo โคตรสวย ไปเลย เอาเด ไอ้ triple kill มัน combo กันสวยนะเมื่อกี้อ้าวเรียบร้อยหมดยอมเลยจีจี เอาอะไรไป trade กับไซรัสวะเนี่ยแม่งเอา Ignite กับคอนมา ดูดิ โอ้ยโอ้ยโอ้มี ulti ก็ไม่บอก ลืมไปว่ามีเชนสวย แผนแผนแผนมันเป็นแผน <laughs> เชนเชน ulti มาบนหน่อยไซรัสมันจะเอาป้อม ulti พร้อม มัน E ไปแล้วไม่ต้องหรอกมั้ง เอาเอเวอร์ฟอร์สไปด้วยเคลียร์คีปเหรอจ๊ะ เอิ่ม <laughs> โอ้ยโทษโทษ W ผิดทาง ออน ขอคิวได้ไหม ยังไงก็ไม่รอดอะไปเลย เออสวยนามิ เออเออเออเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยใจเย็น อุ้ย ใครใครใครเพื่อน อืมเชนอันติได้ปะ อันติมาแล้วสวยสวยสวย โอ้ โอ้ ทำไม W ไม่ได้ทำไม W ไม่ได้ฮัลโหล อ๋อ W ไปแล้วกูลืม นามินามิมา ดักรอน มันเห็นแล้วมั้ง ฟองสวยๆสิ โอ้ยอันติสวยอย่างนั้นแหละ บุ่มบุ่มบุ่มเอ้าเจอสึนามิ เฮ้ยมาเตอร์ยีข้างหลังอะ เอาแล้วครับเฟียหลบเฟียได้ ยี่ตัวนี้มันหลบเก่งนะเอาจริงๆเอาตายบวกได้บวกได้มาแล้วมาแล้ว อ๋อมาแล้วเนี่ย โอ้ เอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นวัยรุ่น นั่นมันป้อมเขาทอนได้ปะ ทอนมาดิ อันตี้บรึมนี่ เอ้ยทำไมมันถึกจังอะเอ้าจะแฟด จะแฟดโคเข้าป้อม ไม่ตายด้วย เอ้ยได้อยู่วะ <laughs> เฮ้ยได้ปูด้วย <laughs> โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ทั้งคิวได้ทั้งปู ถอย นะเชน teleport ลงล่าง เอาเคสลิน อุ้ยทอนสวยเก็บหมดเอาเรื่อง เอ่มเดี๋ยวอีเวลินอยู่ไหนวะ โอ้ยเจ็บ ตายเถอะ เอาอีเวลินได้ไหม สโลให้โอเคสวย เอ้ยเอาอีกแล้ว อาติมาได้ไหม อาติมาหน่อย โอ้ไม่ทันวะ เอ่อกำลังไปล่างกำลังไปล่าง เฮ้ยได้เปล่าวะนะ เคทลินสี่หนึ่ง นั่นไงมาตายีไปแล้วเลล่าไปด้วย สวย เก็บหมดไหม เรียบร้อย กำลังไปรับกำลังไปรับมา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  วีโก้มากลางว่ะ เชนอันติ ไปดิ เอ่ออันติมาได้ไหม โอเคสวย รักก็ได้ สวยไปต่อ โอ้โหอีเวลินมันแอบอยู่เฮ้ยได้ triple วะ แม่งมันแอบอะไรตรงนี้วะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมีคน โอ้ยทำไมมันแรงจังอะ โอ้โหโคตรแรง เอาวามาตยีล้างแค้นให้หน่อยดิ อันติไม่สามารถสโลว์ได้นั่นแหละนั่นแหละสวย เอาวะเอาวะอิเวลินวะมาตยิมาตยิชวาบ เฮ้ยก็ไฟไหวนี่นะ เฮ้ยแต่เวียโก้มัน โอ พี จัดเลยวะระวังระวัง เฮ้ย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 ดูดิ โอ้โหตัวมัน โอ พี เกิน จะ โอ พี ไปไหน <laughs> อันติได้ปะสวย ทอนหน่อย เอา เอา ปิ้ว <laughs> เอิ่มเฮ้ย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  ยังไงครับตรงนี้ หยุด เอาผมโดนป้อม <gasps> no Quadra kill ทำไมเขาขยันไฟกันจังวะ โอเค flash heal flash heal no flash no heal ข้างหลังมี ulti ไหมเชนมี ulti ไหม ตรงนี้แหละ อุ้ยวารัสเอาไปตัวหนึ่งโหไม่งั้นได้เพนต้าแล้ว no ปิ้ว มุมนี้อันติแม่งโดนหมดเลยอะ โอเคเขาหมดยอมละจีจี